ณกรีนแลนด์ดินแดนเร้นลับที่อยู่อีกมิติหนึ่งของโลก นี่มันเจ้ามอนตี้จากเผ่ายักษ์นี่นา วันนี้พาครอบครัวมาเยี่ยมเยียนเพื่อนๆที่กรีนแลนด์ด้วยเหรอเนี่ย ทุกคนต้องดีใจมากแน่เลย
ลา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  ฮ่าฮ่า ลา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  ว้าวสวยจังเลย อู้ น่ารักจัง จะไปไหนน่ะรอก่อนรอก่อนรอฉันด้วย อะ ไปไหนแล้วเจ้าตัวขาว โอ๊ยเจ็บ
ฮะไฟดับเหรอ กำลังสนุกเลย
ไฟดับเหรอเนี่ยโอ้ร้อนจังเลยนะ
ไม่นะ
ซักผ้าไม่ได้ทำไงดี
หิวแล้วอ่ะ
ช่วยก็ได้ช่วยที ช่วยด้วย
เมื่อกรีนแลนด์เกิดปัญหา พวกเขาจึงปรากฏตัวขึ้น
เบลส อาควา วิน ชายนี่
ร็อกกี้
ผู้พิทักษ์รักโลก ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยพวกเราด้วยใครก็ได้ช่วยพวกเราที ช่วยด้วย
มีเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังออกมาจากในบ้านหลายหลังเลยนะ
แบบนี้พวกปีศาจต้องอยู่ในบ้านแน่ๆคงจะมีหลายตัวเลยสินะ
พวกเราคงต้องแยกย้ายกันไปช่วยพวกชาวเมืองแล้วล่ะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็ติดต่อกันผ่านทาง G-Watch นะทุกคน
ได้เลย
โอ้ยร้อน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 
เกิดอะไรขึ้นครับคุณยาย ไหน เจ้าปีศาจซ่อนตัวอยู่ไหน ออกมานี่เดี๋ยวนี้นะ
ไม่มีปีศาจอะไรหรอกแค่ไฟดับนะหนู แต่ว่าลำบากมากเลย ตอนนี้ยายร้อนมากจนทำอะไรไม่ไหวแล้ว
ไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวผมช่วยเอง วินดี้โปร
ว้าเย็นสบายขึ้นเยอะขอบใจมากนะ
ทำไงดีเนี่ยซักผ้าไม่ได้แล้ว
ปีศาจเครื่องซักผ้าเหรอ อะไม่ใช่นี่
ไฟดับนะครับผมต้องรีบซักผ้าซะด้วย
ฮะเรื่องนี้ไม่ยากฉันช่วยเอง Water Will เรียบร้อยแล้ว เอาไปตากได้เลยจ้ะ
โอ้ ขอบคุณครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรใช่ไหม ยืนไหวไหมครับ
ฉันหิวมากเลยอะไฟดับหุงข้าวไม่ได้เตาอบก็ใช้ไม่ได้อีก หิวจังเลย
ไม่ต้องห่วง ผมจัดการให้เองครับ Flame Heater นี่ เสร็จเรียบร้อย ไก่อบและข้าวสวย
เย้ ขอบคุณมากนะ ได้กินข้าวแล้ว
ช่วยฉันที ช่วยที ช่วยด้วย มาช่วยหน่อย ขอไฟฟ้าหน่อย
ทุกคน ถ้าต้องช่วยพวกชาวเมืองทำงานบ้านไปตลอดแบบนี้ ฉันว่าพวกเราต้องหมดแรงกันแน่ๆ พวกเรามารวมตัวกันเพื่อวางแผนก่อนดีกว่า
พอไฟดับ อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าของพวกชาวเมืองก็ใช้งานไม่ได้ ทุกคนโวยวายกันใหญ่ แล้วก็ขอให้ช่วยกันไม่หยุดเลยด้วย
ใช่ ฉันโดนใช้ไม่หยุดเลย โดนให้ช่วยซักผ้า แล้วก็ทำอาหารด้วย
จริงๆ แล้วถึงจะไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้า พวกชาวเมืองก็สามารถทำงานต่างๆ เองได้นะ มีเครื่องมือหรือวิธีการที่ทำได้ โดยไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเลย อย่างที่ร็อกกี้ทำก็ไม่ได้ใช้พลังพิเศษเลยด้วย
จริงด้วย ฉันว่าพวกเราต้องให้ทุกคนฝึกช่วยเหลือตัวเองกันแล้วล่ะ
ใช่ แล้วเราก็ต้องไปหาสาเหตุเรื่องไฟดับ และทำให้ไฟฟ้ากลับมาใช้ได้กันอีกด้วยนะ
ถ้างั้น ตอนนี้เราส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือไปที่ฐานลับโลกกันก่อนดีไหมครับ
โอเค จัดการกันเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้ว แอบงีบหลับไปแป๊บเดียวเกิดเรื่องเลยเหรอเนี่ยน้อยไปดูสิที่กรีนแลนด์มีเรื่องอะไรกัน แย่เลยแย่เลยที่กรีนแลนด์ไฟดับแล้วเนี่ย เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน ใช้งานไม่ได้แบบนี้คงลำบากกันสินะ พวก Guardian 5 ก็ใจดีจริงๆ ช่วยเหลือทุกคนอย่างเต็มที่เลย แต่ดูเหมือนว่าตอนเนี้ยจะเหนื่อยกันแล้วสินะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะดูเหมือนสาเหตุของไฟดับครั้งนี้ จะไม่ได้มาจากทางโลกสินะ ถึงไฟฟ้าจะเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆในโลกปัจจุบัน แต่ถ้าไม่มีไฟฟ้าเราก็ใช้อย่างอื่นทดแทนได้นะ ถ้าอยากรู้ว่าทำยังไง ลองดูตัวอย่างจากผู้พิทักษ์จิ๋วกันได้เลย ช่วยหน่อยนะ ผู้พิทักษ์จิ๋ว
ถ้าอากาศร้อนแต่เราไม่มีพัดลมและแอร์ ลองทำแบบนี้ดูสิ เปิดหน้าต่างเพื่อรับลมจากธรรมชาติ หรือจะหาของที่มีรูปร่างแบนๆแบบนี้ มาช่วยในการสร้างลมก็ได้ ถ้าบ้านใครมีพัดแบบนี้ก็เอามาใช้ได้เลยนะ แต่ถ้าไม่มีใช้กระดาษแผ่นเดียวก็สร้างพัดขึ้นมาได้แล้ว สร้างลมได้ไม่ต้องเปิดไฟเลย
ถ้าอยากกินอาหารอุ่นๆ แต่ไม่มีเตาไมโครเวฟลองทำแบบนี้ดูสิ เอาแผ่นฟอยล์มาติดที่ด้านในของกล่องแบบนี้ เอากระดาษสีดำติดไว้ที่ด้านนอกของกล่อง ใส่อาหารที่เราอยากอุ่นในกล่อง เอาพลาสติกยืดคลุมไว้ แล้วก็เอาไปตั้งไว้กลางแดดแบบนี้ หรือจะอุ่นขนมแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน กระดาษสีดำกับแผ่นฟอยล์จะช่วยดูดความร้อนจากแสงอาทิตย์ให้เราทำให้อาหารอุ่นขึ้นได้ ช็อกโกแลตอุ่นๆอร่อยมากเลย
ถ้าไฟดับเราดูทีวีเราเล่นเกมคอมพิวเตอร์ไม่ได้เราก็สร้างเกมสนุกสนุกไว้เล่นเองสิตัดกล่องแล้วมันติดเป็นเส้นทางตามที่เราออกแบบไว้ เย้เสร็จแล้ว นี่ไงเขาวงกตของเรา เอาลูกปิงปองมาหนึ่งลูกแล้วก็เล่นได้เลยที่เล่นก็ง่ายๆให้ใช้ปากของเราเป่าลมออกมาที่หลอดเพื่อให้ลูกปิงปองขยับ
เย้ทำเสร็จแล้ว พลังจากธรรมชาติมีประโยชน์หลายอย่าง ใครๆก็ใช้ได้ ไม่ต้องเสียเงินเลย
รู้หรือเปล่า ถ้าเราใช้พลังจากธรรมชาติแทนการใช้เครื่องไฟฟ้า มีประโยชน์หลายอย่างเลยนะ 1. ช่วยให้เราได้ประหยัดไฟฟ้า 2. เพื่อให้ประหยัดเงิน เมื่อเราลดการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าลง เราก็ไม่ต้องเสียเงินค่าไฟแพงๆ 3. ใช้พลังจากธรรมชาติสามารถช่วยลดมลพิษได้ เพราะในกระบวนการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายอย่าง สร้างมลพิษขึ้นมาด้วย หรือแบบนี้แล้ว ก็ลองใช้พลังจากธรรมชาติกันเยอะๆนะ
ฝากพวกนายสองคนซ่อมเสาไฟฟ้าให้ทีนะ เดี๋ยวฉันจะไปสืบต่อว่าใครมาทำลายเสาไฟฟ้าจนเป็นแบบนี้
ได้เลยพวก
ฮะ มอนตี้นี่นา สวัสดีครับทุกคน ไม่เจอกันนานเลยนะ มอนตี้มาเยี่ยมเพื่อนๆที่กรีนแลนด์เหรอ
ใช่แล้ว วันนี้ฉันพาพ่อ แม่ แล้วก็น้องสาวฉัน มอลลี่ มารู้จักกับทุกคนด้วย
มอนตี้ ตอนนี้ที่กรีนแลนด์กำลังเกิดเรื่อง เพราะเสาไฟฟ้าล้มทั้งเมืองเลยใช้ไฟฟ้ากันไม่ได้ นายเห็นอะไรน่าสงสัยบ้างไหมอะ
คือว่าเสาสูงๆหลายๆอัน ตรงโน้นใช่ไหมคะ คือว่า หนูเผลอไปชนมันเข้านะคะ ขอโทษนะคะ
โอ้ ไม่เป็นไรมอลลี่ไม่ต้องร้องนะพวกเรากำลังแก้ปัญหากันอยู่อะ
ขอโทษจริงๆนะ เดี๋ยวพวกเราขอไปช่วยซ่อมเสาไฟด้วยนะ
ได้เลยครับขอบคุณนะครับ
แบบนี้ก็เย็นได้เหมือนกันเนอะ
เย็นสบายไม่ต้องเปิดพัดลมหรือแอร์เลย
ขนมปังอุ่นๆได้แล้วจ้า
สวัสดีทุกคน พวกฉันซ่อมเสาไฟฟ้าให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
ตอนนี้กลับมาใช้ไฟฟ้าได้ตามปกติแล้วนะ
เย้ขอบคุณครับ ขอบคุณมาก
นะคะ
ถึงไฟฟ้าจะกลับมาใช้ได้แล้วแต่ถ้าไม่จำเป็นต้องใช้หรือใช้พลังจากธรรมชาติทดแทนได้แบบนี้ลองทำดูก็ดีนะ
ใช้แล้วล่ะครับแถมยังประหยัดค่าไฟดีด้วยนะ
ได้เลยวันนี้พวกเราได้รู้จักการใช้พลังงานธรรมชาติดีขึ้นเยอะเลยต่อไปจะใช้แน่นอน
เรื่องนี้เพราะผู้พิทักษ์จิ๋วช่วยไว้แท้ๆเลยขอบคุณมากนะผู้พิทักษ์จิ๋ว